องไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ของหมายถึงว่าเขาว่าใส่แย่งมาเหลือมันแบบถุงละหนึ่ง
เหลือถุงละหนึ่งเหรอ
ใช่
ของผมมันมีหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าตอนตอนซ้อมมันขาดไปอันหนึ่ง
บอกว่าอันเนี้ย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 ของของเอง
เออใช่
อืม
เนี่ยอืม
เล็บตัด
เอ้ยลืมตัดเนี่ยลืมตัด
เหมือนกันเลย
โอ้โหตัด
ยาวเฟ้ยเลย
อ่ะงั้นงั้นแบ่งคนละเส้นกันนะ
เอาคนละเส้นไปกัน
เออ
เออใช่ไหมแต่มันมันมันมีของพวกผมอีกอะของของพวกผม
ใช่ มันหายไปอันหนึ่งอะ
เราเราชิวไปแล้วทิ้งเราทิ้งคนดูเลย
โอ้โทษครับ
ตะกี้มีใครแอบส่งแมวอะไรไหมเนี่ย
สิบเอ็ด
ดีใจมากครับขอบคุณมากที่
สวัสดีครับ
support พวกเรานะผมซึ้งใจจริงๆทุกๆงานเลย
จริงฮะ จริง
เราไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดถึงว่าเวลาเราไลฟ์ในงานอะไรเนี่ยมัน
ใช่มัน
อาจจะพูดไม่ได้เยอะคือขอบคุณจริงๆพวก
วันนี้ก็เลยมาไลฟ์ขอบคุณนะครับผม
คือผมกับต้ารักทุกคนจริงๆขอบคุณมากๆครับ
ใช่ คือทุกครั้งที่ไลฟ์เราชื่นเห็นแบบอย่างนี้ชื่นใจมากๆครับผม
จริง ยอดเทรน inter fan thank you so much นะ for support นะถึง I จะ
Yeah
talk a little bit but I love you so much นะจ๊ะตา ต้า
Yeah hope we hope we uh meet each other someday นะครับผม
ครับ จริงเดือนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบินกับต้าเยอะมากเดี๋ยวผมมีบินไป
ใช่ ไป อ่า ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์มีจีน
พี่ไปจีน
แล้วก็มีไปอิตาลีฮะ
ใช่ครับก็เดี๋ยว
See you soon
Interfans นะ ครับ
Xin chào
see you
อืม
let have uh, a lot of fun together
<laughs>
ไม่จริง
ใช่
แต่ช่วงเนี้ยว่าจะว่าจะหาเรียนภาษาอังกฤษ
อ่า
นี่
โอเค
แต่อยากขอบคุณทุกคนจริงๆแบบเห็นแรง support จากทุกคนแล้วน่ารักมาก
เห็นใช่ แบบยอดเทรนหรือว่าอะไรแบบทุกๆคนที่รักพวกเราสนับสนุนพวกเรามาตลอดนะดีใจมาก
ใช่ครับ
ตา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 มาบอกตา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 มา
เรา อ่านอยู่นะจ๊ะ นึก เฮ้ยผมเฮ้ยผมว่าเหมาะเลยกับพี่
นี่แฟนคลับขยันส่งกันนะแต่ต้องขอบคุณนะใช่ป่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณนะฮะ
อืมเป็นแมว ชินนะ
อันนี้
ไม่ยอม หล่อมาก
นี่พี่เพิร์ธ so cute
เซนตี้มาพี่เซนตี้ไม่ได้โกหก ไม่ได้โกหก
บอกเลยผมก็ไม่ได้โกหก
พูดจริงๆผมผมไม่เคยโกหกคุณอยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่ได้ไลฟ์นานจัดจริงๆเรามีซีรีส์ด้วยมี
รักครูแต่ว่าที่กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้
รักกูเท่าโลกแล้วก็ มี Scarlet Heart
นี่
เริ่มแหละเริ่มขนลุก
ฝาก ฝากองค์ชายนี่
ขนลุกแล้ว
คนลุก
ขนลุก
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปเฮ้ยแล้วคุณฟิตหุ่นถึงไหนแล้วเนี่ย
มีมีมีนิดนึง
มีกล้ามยัง
มีดูเสียงผมดิ
อื้อหือ อันนี้คือเล่นกล้ามจนไม่ได้นอน
เปล่านั่ง อะไร
อาจจะมุกตัน
หมูกัน จริงเดี๋ยวเดี๋ยวมีซีรีส์ครับแล้วก็ปีหน้าจริงเดี๋ยวผมกับต้าน่าจะมีอะไรสนุกอีกเยอะนะ
สนุกสนุกให้ติดตาม
ผมว่าน่าจะน่าจะชอบกันปีหน้าน่าจะมีอะไรอีกเยอะเลย
จริง
ใช่
ผมบอกเลยว่าปีหน้า
ครับ
ปีนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ครับ
ปีหน้า
เป็นจุดทางเลี้ยว
แล้วก็ปีต่อๆไปก็จะเป็นอ่าเป็นยูเทิร์นก็มีอะไรอ่ะ
ก็เลยไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไม่ต้องหยุดตรงต่อไป
เอาตรงต่อตรงต่ออาจจะแค่เลี้ยว
เราเราตลกไหมคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ไลฟ์นานจัด
ทันไลฟ์สักทีดีใจด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับ ทั้งหมื่นหมื่นห้าคน
นี่เอิม
<laughs> มันหายไปแล้วจ้ะมันหายไปแล้วจ้ะเดี๋ยวไม่ได้
จับมัดเลย
ไม่ไม่ได้รับประทานหรอก เอ้ยไม่ได้รับประทานแล้วนี่ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขาเขาเป็นอะไรไม่รู้
ครับสวยมากที่สุดสวยที่สุดคนอะไรสวยขนาดนี้
นี่ ในไลฟ์เอ้ยโอ้โหโยแรปโย
ครับ โยพี่พี่เอ้ยคนอะไรมัน
เออโอ้ย จ้า
มัน
โอ้โหอยากจะบอกทุกคนมากเขาชอบแกล้ง
ไม่จริง
เขาชอบแกล้งโอ้โห
พี่ไม่เคยแกล้งน้อง
นี่โอ้โหยัง
พี่ดูแลน้องดีตลอด
เวลาไลฟ์เนี่ยเห็นเขาเห็นผมพูดไม่ได้ไงเขาก็ชอบแกล้ง
พูดได้ไม่เคยห้ามพูดเออไม่เคยห้ามพูดเลยไปสงสารแมวต้า
อุ้ยพี่โอ้โห
แมวมันก็เป็นสัตว์ที่น่ารัก
โอ้โห
โอ้โหหนักเลยใน TikTok
โอ้ยปลาหมึกออกตปุด
อะไร
ออกตปุด
ไม่ยอมเลยนะเราเนี่ย
love you นะจ๊ะ
วุ่นวายมากใช่ครับ
in the fans
ผมอยู่กันแบบนี้ทุกวันเนี่ยคิดดูสิมันจะวุ่นวายขนาดไหน
จริง คือแบบทำงานมาเหนื่อยๆแล้ว
ครับ
หันหน้ามาเจอพี่อ่ะ
คือมีความสุขมากใช่ไหมล่ะ
เหนื่อยกว่านี้ มีความสุขจริง
โอ้ I love you guys love you so much in the fan thank you so much for support นะ I love you
Yeah love you so much
hope to see you
in someday
someday นะ
yeah and hope we will uh, sing a song together
Yes sing a song เนี่ย
sing a song <laughs> เอาเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตไงก็อยากให้เขาร้องด้วยเออร้องด้วยกัน
เอา sing a song ร้องด้วยร้องด้วย ดีใจมากฮะก็ขอบคุณที่ถึงแม้แบบเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคนละภาษาแต่แบบทุกคนรักเราแล้วก็
ครับ
support คดีขนาดนี้
ใช่ เออ
ใครเขา
จริง
so cute ผมแม่นะครับจากเด็กสิบเจ็ดจริงนะเคยเห็นเยอะนะเป็นแม่แต่เป็นยัง
เป็นเป็นแม่
ได้เราไม่ขัดเราไม่ไม่ดับฟันน้อง
ทุกคนเป็นได้หมดฮะ
เป็นได้หมด
ใช่ไอ
บางทีเคยเจอ
ตุน
แบบเด็กมสามอะบอกพี่คะหนูเป็นแม่พี่ค่ะโอ้โหหนูลูก
มัมมี่น้องเพิร์ดอ๋อพี่ไม่เคยได้ยินเหรออายุเป็นเพียงตัวเลข
เอออายุเป็นตัวเลขเราเราไม่ขัดใจแฟนคลับ
เออ
แฟนคลับมีความสุขเรา support นะเพราะว่าทุกคน support เราเราก็
เรา จัดให้หมดครับผม
support ทุกคน
ใช่
ใครเขาดีครับมีอะไรฮะเอาไม่ใช่ ตาคุยสิตาคุย
อืมอืม
อืมอืมมันมานี่เออมันน่ารักเห็นไหมล่ะ
อืม อืม
นี่
อืมอืมอืม
คนดูเวียนหัวตา
สวัสดีครับอืมอืม อืมอยู่ยาวด้วยอืม อันนี้ไม่มีละ แล้วทุกคนขยันส่งมาด้วย
เออ
ขอบคุณฮะขอบคุณมาก
ยิ้มยิ้มอันไหนจุ๊บจุ๊บเลย
เฮ้ยโอโจแรปโย
ส่งส่งจุ๊บเลยส่งจุ๊บให้ทุกคนส่งจุ๊บไม่เออนี่ผมผมซันต้าครับเดี๋ยวพูดตามนี้
โจโจ ผมเซนต้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พอ
กล้องแข็งเลยกล้องแข็ง
โอ้โหมือแข็งเลยนะเฮ้ยข้อมือออกกำลังกายได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยโอ้โห นี่เอาคนมันจะหล่อพี่ทำยังไงมันก็หล่อ
คุณ
มันใส่ฟิลเตอร์อะไรมันก็หล่อ นี่เป็นไงล่ะ
อืมครับ
โอ้โห มันจะ ว้าว
โอ้โหขยันส่งมากนะแฟนคลับเราเนี่ย
จริงโบมันมันมีของขวัญแค่โบเหรอครับ
มีซันตี้สวยด้วย Santa is very cute yes I I think so
No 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 you you know it's ธนเบน
I hope you to see ด้วยตาเนื้อ you in Tata so cute in state
พูดอะไรอ่ะ <laughs> พูดอะไรอ่ะ
yes เดี๋ยววันไหนเราจะมาไลฟ์แบบเล่นกีตาร์กันนะ
ใช่ครับ โอ้โหนี่
เราไม่ได้ไลฟ์นานมาก
นี่ไงบอกบอก
ตกใจเลย
จริงเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์เล่นกีตาร์กันสักหน่อย
จริงๆเดี๋ยวเราไปไปต่างประเทศแหละเดี๋ยวก็อาจจะพาไปไปดูเดินเล่นได้ครับ
นะ เออ
ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะขอบคุณเฉยๆที่รักพวกเราขนาดนี้นะแล้วก็รับรองว่าปีหน้ามี อะไรสนุกๆให้ดูอีกเยอะแน่นอนครับ
อะไรสนุกสนุกแน่นอน ใช่ครับ
ได้สัญญาคิดถึงทุกคนมากๆจ้ะ
อืม หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆที่โหเวลาแบบมีงานมีไลฟ์มีเทรนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเต็มเต็มที่มากๆนี่
ครับ อันนี้บีเกิลนี่ บีเกิล
ก็อยากจะบอกว่าเป็นห่วงทุกคนนะฮะก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตก
ครับ ครับ
นี่
ส่งไหนเนี่ย
สวัสดีด้วย
โอ้โหเด็กน้อยโอ้ตาตาโซคิว
รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ นี่โอ้โหแบบโยนี่อย่างเงี้ยแหละก็ รักทุกคนนะฮะเป็นห่วงจริงๆจากใจครับ
ครับ
เห็นทุกคนรักเราเราก็รักทุกคนเหมือนกันนะครับ
ได้จ้ะ เดี๋ยวพวกเราไปนะ
ไว้เจอกันฮะ
ลาครับขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะครับไว้เจอกันครับ
เบนตี้ได้คู่เบนตี้
คู่หูเบนเต้
นี่โอ้มีบีก่อน
เบนตี้ ธนเบนนี่ทุกคนอยากอยากจะฝากไปนะครับชื่อนี้
นี่ วัยกำลังต่อต้านครับทุก
<laughs> เฮ้ยแล้วมันมันไม่ต้องใกล้ขนาดนี้พี่ชัย <laughs> มันใกล้กันใกล้ไปเนี่ย
เอา
ใกล้ใกล้ไป ใกล้ใกล้ไป
เอาเป็นแบบมุมสามร้อยหกสิบแบบชุบชุบชุบ
ได้แล้วหนึ่งล้าน บ๊ายบายครับ
ครับเจอกันครับ
บ๊ายบายฮะ บายฮะ บายฮะ บายยังไม่กดอีก <laughs> บาย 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 เฮ้ยกดปิดสิ <laughs> บาย บาย กดให้ขนาดนี้ <laughs> ไม่กดอีกยังอีก ยังอีก